เอาโครงการไม่ข่อยเบิ้งข่อยเบิ้งตาเดียวข่อยก็ออก ว่าค่าตอบแทน
จะไปน้ำข่อยแต่ว่าไปนั่งคุยกัน
นี่
หวานนี่เลยท่าน
หอมแล้วว่าเด็กเล็กเก็บอะไร
อะไรนะนั่นน่ะ
มันออกไปมันหวาน
พลิกได้เลยจ้ะ เอาดีๆเลยค่ะ
เอาหลวงพ่อต้องพริกไอ้ปวดมือ พริกมือไอ้บวมนี่
หยังดอก
มือบวม
สิมาบวมนี่หยัง
ขันน็อตรถใช่ไหม
ขันนอนลงมือบวมปวดมือที่ไร
เพื่อนน่ะเบิ่ง
บวมเงี้ย ล้างรถให้หัวหน้าคนนี้
เอา
แน่ละบาทกินไว้แท้ละ
นี่